ก่อน ถ้าเราไม่เช่าเนี่ยเราจะไม่เป็น ถ้าเราดูหนังสือหรือว่าดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย เราดูเขาอย่างเดียวแต่เราไม่มีท้าส่องอ่ะ เราจะไม่มีทางเป็น ต่อให้เขาชี้ตำหนิตรงไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ได้ส่องเอง เราจะไม่มีทางเป็น อันดับแรกคือต้องลงทุน เช่ามาก่อน แรกๆจะขาดทุน เพราะว่าเราไม่รู้ราคา เหมือนน้องเช่าพี่ไปห้าพันอาจจะปล่อยได้สี่พันขาดทุนไปหนึ่งพันแต่องค์นั้นน่ะ มันจะเป็นครูน้อง พี่จะจำไว้ว่า อ๋อ องค์นี้กูขายได้สี่พันต่อไปกูจะเช่าไม่เกินสี่พัน ต่อไปเราจะเช่าสามพันแล้วเรามาปล่อยเป็นสี่พัน มันจะเป็น step ของมัน เราจำจำภาพพระไว้ให้ดี ขายได้สี่พัน แต่เราเช่ามาห้าพันแต่ว่ามันเป็นครูแล้วนะ เราเสียอีกหนึ่งพันบาทแต่เราแต่เราได้หนึ่งบล็อกแล้ว เราก็เล่นไปทีละบล็อกทีละบล็อก เราขายตรงนี้เสร็จเราก็ไปเปลี่ยนเป็นบล็อกอื่น เราขายตรงนี้เสร็จเราไปเปลี่ยนเป็นบล็อกอื่น ไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนพี่เช่าเมียด่าตลอด พี่เช่ามาขาดทุนเมียด่าตลอดเลยนะ แต่พี่บอกว่ามันคือมันคือวิชาเรา พอเราได้วิชาแล้วอ่ะ มันจะเป็นไปทีละบล็อกอ่ะ บล็อกนี้เราเริ่มเก่งแล้ว บล็อกนี้เราจะซื้อห้ามเกินสี่พัน เห็นไหมเราจะได้หนึ่งบล็อก ไอ้เหี้ยที่หลังเวลาเดินสนามเนี่ย กูต้องหาสามพันถ้าเขาเปิดห้าพันเราต่อเลยสามพันได้ไหมครับ ถ้าเขาถ้าเขาได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้เราก็เดินออกเลย ถ้าเขาบอกโอเคเราแบ่งให้ เราก็ได้สามพันเราก็มาปล่อยสี่พันเราได้กำไรพันหนึ่ง
พอเราได้จากครั้งที่แล้วเป็นครู
ใช่ นั่นคือครูของเรา แต่ครั้งแรกต้องขาดทุนก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ราคา ถ้าเกิดไม่ขาดทุนถือว่าเราคุ้ม อ่า นั่นแหละ โอเคครับ
ผมขอบคุณครับพี่ อยากถ่ายรูปได้
ได้ครับ ได้ครับ
อันนี้พี่เอ็นพระหลักใช่ไหม ใช่ครับ
ฮะ
โอเค หนึ่งสองสาม
จำคำพี่ไว้ลงทุนก่อนขาดทุนก่อน แต่ว่าเราเราเป็นวิชา แล้วก็เก่งไปเรื่อยๆ ครับผมเจอกันฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ